มันเป็นแพ้เราไอ้ชนะเราลูกนี้เด้ บ่เอาดิ
โอ้ยน่าเกลียดโพดเมื่อวานนี่ฮะ
โอ้ย
หมดเวลาแล้วเนาะ
เศร้าเศร้าเศร้าเบิดว่า
แม่แก้เลยบ่
เอ้ยลุกเลยแล้วลุกแลนเลยแล้ว
หมดเวลาแล้วเราว่า
เวลาเนาะ
ไปหนีก็นะ
สามแต่แล้วแม่
เอาแม่
สามแม่เงี้ยด้วยเนี่ย
เพิ่นกินตัวนั้นอ่ะ
กินไหนคือเก่าแหละเอ้า
ปื๊ดไปยินนึกตาดีครับเดี๋ยวฮือย่ำจีไหม ปากว่าอะไรเนาะ
อืมอืมอืม
มือนี้ก็สามอีกคือเขา
อืม
เกียร์มาละแลกเอารถพะไง
ฮะ
สลับดอก เขาว่าอะไรดอกฮอตอ่ะ
เบิดแล้วกาคนไว้ดีนะ
โอ้ย ก็จมแล้ว6-4
มาอย่างเบิดแล้วตัว
จม จมจม โอ้ย
กิน
โอ้ยจมจม
กิน
บืนไปยัง
เออ
เว้ย
ตั้งไหมวะสอง
เออ
ฮะ
ยังไม่ช้า
เอาข่อยสิเป็นฮอตแหละแหม
โอ้ยเหลือสองหมากหนึ่ง
เห็นว่าเห็นว่าบอก
เข้าฮอต
สามเนี่ย
เออปล่อยสองโลดพะไงนั่นล่ะ ปล่อยสองโลด
ไม่ยังคือเฮ็ดยอดๆมาคือมาหงายบัดนี้
ปล่อยสองโลดจบเลย
ฮอต
เอาของวัดของวัดไว้เป็นกินลวดเนี่ยเออ
ตัวเดียว
เอาตัดตอนอีกตัวหนึ่งอ่ะพี่ไง
ตอนนั้นเนาะ
เออยกข้าวหล่นน่ะโอ้ยเจ้าเจ้าเจ้า
เป็นฮอตเนาะ ดูสิ ถ้ามันเต็มไฟเขียวมันติดแม่นบ่
โอ้ยชาร์จไปเลยมึงเต็มเองมัน
แล้วทำสีนอนเนาะ
ก็ไม่ต้องถอดออกชาร์จสอดแยงไปเลย
บ่แม่นรถเฮาเนี่ย
นายจ้างไม่จ่ายเหรอ
เสียไปเสียไปสอดแจงเลย
ก็ไปเสียบสอดแยงอย่างเดียวเหรอ
เขาบ่มีใจเขาก็บอก
ยอด โอ้เสียดายจังวะ
เอาไงเดี๋ยวมัน
เห็นไหม หมากมันเป็นสิ
เอากินไปกับฮอตมือ
จ้างเสื่อง ผู้หญิงจ้างผู้ชายไปเสื่องเอาผู้ชายไปเสื่อง3,000 4 3 ชั่วโมงสี่ได้2 ชั่วโมงคนนี้บ่ไหวมันจ่ายค่าตัว300
เอา เอา ไป
ก็ไม่ขึ้นไปพุ่นเฮียสาม
โอ้ยใจเย็นๆพ่อใหญ่ เป็นมดตัวยางเหรอ
นี่จะแย่นี่เลยเนาะสลาม ไป
ไปเอา ไป
และ
เมื่อตัวยางแล้ว
นี่ไปสิ กินแน่
โอ้
อ๋อ
เขาเกี่ยวเขากินอ่ะ
นี่ท่าน
เอามันเพิ่นเขากินท้องหมดแล้วมั้งหั่นน่ะ
เข้ากินล้วน
โอ้ขาดเลยอยู่แล้วกัน
เก็บกินเทื่อละซบนี่มึงเอานั่นนี่
ว้าว
เก่งคัก
จมเนาะอาจารย์เนาะเอาจม
เดี๋ยวเต้นก่อนมึงอย่าเฝ้าจม
มันจะไปจังไหน
ยกเลิกยกเลิก
เอา มันเดินมาได้เลยเนี่ยน่ะ เอา จม
จังเมื่อกี้นี่คือโห่แต่โห่เพียงโห่เจ็บคอซื่อ
โอ้มึงหมากครับเนี่ย
โอ้มัน
แล้ว
แพ้ย้อนหมากนี่เนาะ
ย้อนกินนี่เลย
เก่งๆบ่มีลงมาอีกแล้วบ่
นี่นี่
ผู้ใดไอ้เสียฮะ
เมาเพ่นเลย
เราเก่งเราเล่นน้ำเลยล่ะ
โอ้ยกูจะเรียกตำแหน่งมาเองเลย
เรื่องตำแหน่งเดี๋ยว
เออ
ได้มาจากไหนตำแหน่งเอาขอยถามเจ้า
เก่งดิ
โอ้ยอย่าว่าเก่งเขาเว้ย
อย่าไปเถียงกัน
บุกเข้าไป
พอยิงเข้าฮอตเลยพ่อใหญ่
บุกเข้าไป
มานี่เด้อมัน
เดี๋ยวไอ้ลงเลือก เขาจะถ้าเอาตำแหน่งขึ้นเหรอพ่อใหญ่อ่ะเฮ้ยเสือให้เขาจะมาชิงแชมป์เอาตำแหน่งขึ้นให้เขาอยู่
ไอ้นี่มันเป็นอย่าง
ไป
ไปย่านหยัง โอ้ย
เอามาสิไปใส่ละ
ครับ
อยากมึงเลย
โอ้ยเขากินรถเป็นยัง
กินดองฮะ
โอ้ยจะโดนเด้
มึงจะเขียวนะบ่แม่นลูกจ้างดำหน้ามึงเด้
เอาไปรถไปอย่างนี้
เข้ามารถ
เข้าไป ย่าน เฮ็ดหยังวะเข้าไปแบบนั้นเลย
มันนี่
เนี่ย
มันนี่มัน มันนี่วะ
โครงการพอเซียวสาม
โครงการ
กูเข้าฮอตเด้มึงเบานั่น
ไปเอา
กินกินกิน
กิน
ไป
เขากินอีก
กินดิบมันนี่เนาะ
มากินดิบมา
นี่เขากินแล้ว
มากินดิบมา กินดิบมา
เขากินของเขาแล้ว
เออไปเอา
เดี๋ยว
กิน
โอ
ไปแล้วไปแล้วไป
้
เอาหมด
ไปเฮา
เข้า
ไปเฮา
กินมันนี่
ไม่ให้กินแล้วครับ
ให้เขากินสองเลย
ที่ไปที่มันเลย
ไป
ไล่กินแล้วนะยานหยัง เฮียถาม
โอ้ยเขากินตัวผี เออมันนี่จังแย่มัน
เฮียคำมาแล้วไปยินนึก
นี่แง่สามมันแล้วนี่
ไปเฮา
เห็นไหม เขามาตั้งของฮอตมาเมน
บ
ยังบ่เข้าด่อก
กินมันเรื่องเป็นยังคนละโตเนี่ยมันกิน
กินไหมเอากิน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 ฮอตกินมากินตัวนี้อยู่แล้ว
แล้วแต่มัน
อย่ามันกินตัวนี้เอากินตัวนี้
มันก็เขาฮอตสำคัญตัว
เออ
เขากินตัวนี้อีกเนี่ย
อ้าวบ่เขาเจ้าบ่กินบานนั่นดอกอ้ายบ่เป็นหยังข้อยกินแล้ว
โว้
ปล่อยสองบ่อยู่บ่วะ เขาสิไปไสเนาะ
อืม
โอ้กักเฮาไปนี่เขากักนี่หว่า
โอ้ยโหดแต่ว่าไปสอง
อันจังม่วนวะ
อืมเอา
บ่เท่ดอกเฮาเป็นฮอตอยู่ จับนี่
นี่ไปฮอต เมื่อตายางเมื่อตายาง
มานี่บ่
อืม
กินมันทีละตัวนะ
เออ เอามันรวม
ไปแล้วเนาะ
กินตัวนึง
กินข้อมึงนี่แล้ว
เขากินตกนี่เฮาสุกเขากินสองบ่
อืม
เอา53เพี้ยกันขึ้นแล้วเว้ย
อืม
บ่ให้กินสองตัวก็ชนะตัวมันยวม
ตั้งไม่ซะ
เออ
บ่ไปรถให้เขากินรถเขาอยากให้เขากินรถนะ นั่นที่ไปใส่บานต่อให้มีปีกบินกับบ่ชนะดอก
มันนี่
มานี่ดิ
ลบเปิด
ก็นี่ดิ
ครับพี่
มาพี่ดิ
โอ้ยปล่อยฮอดสองพุ่นนะเดี๋ยวนี้ นั่น
เสมอแล้วก็วันนี้สองสองสองเลย
เออเสมอเลย 2-2
โอ้ยเว้าบ่คิดเนาะ
ตั้งไม่ได้แบนเดียวแล้ว ยิงถิ่มกันนะ
เราจอมยิงสองเจ้า
ฮะ
ไปยิงสองเจ้า
ทำแม่ของฮอตมาอยู่แล้ว
เรายิงสองเจ้า
เอาของมาทำมาอยู่
หนีตัวนี้มาก่อน
นี่หันถึงสองอ่ะ
มันจะคืนเรา
มันยิงสองอย่างเงี้ย เดี๋ยวยังมาปล่อยมือ
นั่นโอ้ย
นั่น โอ
เหลี่ยม
เห็นอยู่ด้วยนะเนาะ
เห็นอยู่
้ย บอกแล้วบ่เสีย
กินข้อมึงแล้ว หนี
มาสิเอาเฮา ขายเฮา เอา
ขาดได้มากตาเนี่ย ไอ้เอาฮอต
หนีหนีหนี
นี่อุด
ไปพูด ตรงไปพูด
ตรงไปเออไม่ใช่ตรงไปตรงไปไม่ใช่ตรงไปอย่ายันเออ
ตรงไป
เอาฮอต
เขากินสองแล้ว
เอาฮอดออกมาจับกึ่งกลางนี่เฮาเปียงอ่ะ นี่
เอาไปจับนี้
เออ มันแง่บ่ได้หรอกนะ
นี่ก็ไม่ดี
บ่แม่น
นี่วะ
เออนั่นแหละ
ถือแง่ได้เนาะ
เป็นเงี้ยสองก็ของฮอต ข้อเห็นอย่าง
ที่กินเด้ ขอให้มันมีเสียง
อืม
ยังบ่ย่านย่านแต่ซ่า เวลามันหน่อยได้เล่นหน่อย
คือเป็นจังซั่นปะ
เป็นจัง
เนี่ยดูออกมาที่อะไรอยู่
มีทางแก้บ่เนี่ยพ่อใหญ่
มีหรอก
อะไร
อะไรกินบ่อะไรกินมันบ่ มันกินสองเห็นไง
โง่ขึ้นมานี่โง่ขึ้นมานี่พ่อใหญ่โง่ขึ้นมาบ่ต้องเฮ็ดหยังดอก
บุกเด้เฮาเนาะ
เฮ้ยแง่สามเพียง
ฮะ
หนึ่ง
ถึงบ่
หนึ่ง
บอกว่าเขานี่กินหนึ่ง
ฮะ เอานี่ไหมให้กินก่อนไหม
กินสองพี่เดียว
อ๋อ
วันนี้นี่ก็นี่นี่นี่
ไปแล้วนะเฮา
หาฮอตหาฮอตสองกินสองนี่
หาฮอต สามไปเลย
เอาคือบ้านละ
เอ้า
บ่ได้คือเขามันตายฮอต
มาก็ เป็นยาตุนก้อนไว้23หมดเลย
ของฮอตไม่คือเขา เสียเปรียบมันมากนะ
เอา
เข้าเลย
เอา
คือหมอ
อากาบ่กิน
โว้ยจังไหนเห็นบ่โอ้ย
อีกแล้วเหรอ
บอกอย่าให้พ่อใหญ่นี่จับว่ะ